ค่ะ
มันถ้าบุเจ้าคนสั่งมาบอกเขาสิไปเอามาให้เดี๋ยวนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะ รถ แมคโครนะคะ เคลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ
พ่อน่ะสรุปว่าเข้าใจอยู่สิใส่ไม่ใส่
ทีนี้เราก็จะเอาดินมาถมนะคะ
ไม่โก้เขาสินี้
ค่ะ
เขาสิซื้อให้แต่ว่าเขาเขาสิพาไปซื้อเขาจะซื้อเอา
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การเคลิ่งหน้างานนะคะ ก็จะประมาณนี้เพราะว่าเราจะลงดิน
โอ้ยอันเดียวนึงเด้อ
เราจะลงดินนะคะ ค่ะลงดินเพิ่ม
ทาง
ค่ะ
ทางใด
ประมาณนี้
มันต้องสี่ผู้ได้ละเว้านั่น เราว่าสี่ท่อบ่เด้อจังสิพอ
ค่ะประมาณนี้ ค่ะ เรียบร้อยเราก็เตรียมที่จะลงดินนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เคลิ่งหน้างานนะคะ
สี่ท่อมันมันบ่มีท่อได้แถวนี้เขาเสียก็ไปเอาไส
ประมาณนี้
เอาว่าคันเสื้อกับสี่ท่อ เพราะมันลงไม่ได้แล้ว รถเลยไม่ทราบไปเอากัน บ้านอันพ่อกล้องมันเธออยู่บ่วะ ร้านจริธรรมมันเขาก็เจ้ามาหลายทอดเนาะ
ค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะย้ายรถไปลงบ่อดินนะคะ บ่อดินเรานะคะ ที่ ซอยนะคะ ไปบ้านนาดอกไม้นะคะค่ะ เราก็มา เดี๋ยวนี้จะไปส่งรถแมคโครนะคะ ที่บ่อดินนะคะ ค่ะ นี่ก็ ย้ายนะคะ ย้ายแมคโครมาแต่หน้างานที่เคลิ่งนะคะ แล้วก็จะมาลงบ่อดินนะคะ จะได้เดินเอานะคะ เพราะว่ากลัวทางมันชำรุดเนาะ เดินเดินเอาดีกว่าเนาะ จะใช้ให้คุณลุงใช้แมคโครเดินเอานะคะ ค่ะ ทีมงานก็พร้อมนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ลงไหมวันนี้นะคะ แต่ว่าก็ ค่ะนี่ก็จะย้ายรถลงไปบ่อนะคะ ข้างล่างนะ เพื่อจะเข้าที่เข้าทางนะคะ ก็ลองดูก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็จะย้ายลงไปข้างล่างนะคะ เดินเอานะคะแมคโคร ค่ะ เพราะว่าทางมันแคบนะคะเนาะ รถมันเลี้ยวไม่ได้นะคะ ถ้าหน้าแล้งก็ไปได้นะคะ อันนี้ยังไม่ยังอยู่ในหน้าฝนอยู่นะคะ เราก็จะเดินเอา ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถึงบ่อแล้วนี่จะถ่ายให้ชมอีกทีนะคะ รถก็จะเดินลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปวิ่งเรา ดินนะคะ เราก็จะแต่งถนนตรงโค้งมุมให้ก่อนนะคะ แต่งตรงหักมุมนะคะ เพราะว่ารถมันเลี้ยวยากนะคะ มันก็จะแต่งตรงหักมุมก่อนนะคะ เพราะว่ารถมันเลี้ยวยากตรงนี้ เอาดินตรงไหนมันนี่ใส่ ให้เอาดินให้เอาดินบ้างไหนใส่มันนี่
ยกไปเลยดิ
เราเบาะเล่าเราบ่
ยกไปล็อกข้างเลย ฮะ
เบาะเล่าเราบ่
แต่ดินอยู่ในห้องนี่พอไปยัง เนี่ยข้างนี่ดินอยู่ห้องอยู่ถนน เวลาก็จะยก
ค่ะ ก็จะเอาลูกรังนะคะ ลูกรังไปใส่ โอ้ ได้ไหมมันเละอ่ะ ค่ะแต่งถนนก่อนนะคะ ก่อนลงบ่อนะคะ แต่งมุมนี้ก่อนนะคะ แล้วนี้ก็จะพารถลงไปบ่อนะคะ เตรียมวิ่งดินวันนี้นะคะ วันนี้จะไม่รู้จะวิ่งได้กี่รถนะคะ เพราะว่ามัน ใกล้จะค่ำแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้จะ ลงไปดูนะคะ ที่บ่อก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะ เดี๋ยวแมคโครก็จะตามที่หลังไปนะคะ แต่งถนนเสร็จก็ไปที่หลังนะคะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็ เอาแมคโครมาลงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวิ่งดินนะคะ เป็นเที่ยวแรกนะคะ ของวันนี้นะคะ ก็เราจะใช้ดินไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เอาไปลงรองพื้นก่อนนะคะ ถมสระนะคะ ประมาณนี้นะคะค่ะ ค่ะก็นี่ก็มาส่งแมคโครนะคะแมคโครมาส่งนะคะ ถึงที่แล้วนะคะ ก็จะกลับไปดูหน้างานนะคะ ค่ะเอาแมคโครมาส่งถึงที่แล้วนะคะ ก็จะกลับไปดูหน้างานว่าเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะ ส่วนแมคโครทางนี้ก็ค่ะจะตักดินเนาะค่ะ เป็นรถแรกแล้วค่ะเราก็จะไปดูหน้างานที่ ค่ะที่ที่เราเคลิ่งนะคะค่ะ ก็ ค่ะนี้ก็จะไปดูหน้างานแล้วนะคะ มาส่งแมคโครแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ โชคดีนะคะ ที่ฝนไม่ตกก็ดินวิ่งได้นะคะค่ะ ค่ะนี้จะพาไปชมหน้างานนะคะเนาะ ค่ะ หน้างานวันแรกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เคลิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เคลิ่งเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ลงดินเพิ่งได้ จากหลังจากที่นิด คะ
รถไถ ปากสวนปาล์มเลยเนาะ
ได้ค่ะได้ ค่ะ ค่ะ หน้างานวันนี้นะคะ หลังจากที่นิดเอาแมคโครไปลงบ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา ต่อนะคะ ที่ลงดินนี้นะคะ ได้ประมาณเพราะว่า วิ่งวันแรกนะคะเพิ่งได้แปดเที่ยวนะคะเนาะ ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่า วันนี้วิ่งงานวันแรกก็จะอาจจะคุกคักหน่อยนะคะ ค่ะ เคลิ่งเรียบร้อยนะคะยังไงก็ จะลง ตามที่เจ้าของที่ว่านะคะ ว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ลงดูก่อนนะคะ ค่ะ ก็ที่ติดกันกับของนิดเลยนะคะสวนมันนะคะของนี้จะเป็นสวนมันนะคะ ของนิดค่ะ ประมาณนี้ ค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ำแล้วนะคะ ทำถนนนะคะ เชื่อมต่อนะคะ อาจจะยากหน่อยเพราะว่าทำงานวันแรกนะคะ ทำงานวันแรก ค่ะ